อ่ะตบมือทุกคนครับบวกหัวใจมาหน่อยแล้ว
ก็คือวันเกิดบิ๊กเบสจัดที่เมืองทอง เย้
คุณแม่ที่ไหนดี
อัน
ทันเดอร์โดมเมืองทอง
ห้าพันคนเลยนะแม่
ตบมือค่ะพี่มาเดียวตบมือ
เราให้มาฟรีทุกคนไหมเราให้มาฟรีทุกคนไหม
เย้ มา
เลิศ
อะไรแม่
เดียว
ให้มาฟรีทุกคนไหม
แล้วแต่แม่ดิ
แม่ขายบัตรหน่อยนิดนึง
เอาเหรอขาย
ได้ไหม
มันจะฟรี
บ้านหน่อย
ฮะ
มันก็ยังไงอยู่มันโดมใหญ่มากนะ
มันก็มีต้องต้องมี ต้องมีค่าโดมนะแม่
แต่มันส่วนใหญ่เขาขายกัน
เอาถูกๆเนาะ
เออแต่ไม่ต้องแพง
เอาราคาย่อมเยาราคาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
เอาราคาย่อมเยาแบบเท่าไหร่
ใช่
สองร้อยบาท
ไม่แต่เราก็ต้อง
แพง
ต้องไปคำนวณสถานที่ก่อน
เราก็ต้องเล่นต้องทำโชว์สิทางนั้นถ้าอยู่ถ้าอยู่
โชว์ต้องมีแน่นอน
โชว์ใหม่อ่าเป็นโชว์ใหญ่แล้วก็ทำอะไรที่มันใหม่ๆที่มันคุ้มค่าที่มาดู
อิมแพคเลยเอ้ยถ้าอยู่เมืองทอง
โชว์แม่เฟิร์นหนึ่งโชว์
เออ
พี่อเล็กหนึ่งโชว์ ด้วยแถม
โชว์กายกรรมเลย
เอาเหรอ
กายภาพไหม
แต่ว่า
กายภาพ
กายภาพบำบัดทุกคนว่าดีไหมถ้าจัดวันเกิดคู่ให้เขา
อ่ะ
อ่
วันเกิดจัดคู่อ่ะ
ถ้าดีเม้นดีมาเลย
า
คู่แบบเนี้ย
จ้า
ดีไหม
ทันเดอร์โดมเมืองทอง
เอฟ ซี ไปด้วยได้ไหมคะ
สรุป
ได้
ก็ไปด้วยก็เนี่ยให้ก็จัดให้
เอาก็ก็จัดให้ เอฟซีมา
เอฟ ซี มาทันเดอร์โดมมันใหญ่มากให้ใครมาล่ะ
ไม่ จัดสมมุติว่าถ้าเราจัดเมืองทองเงี้ยจะให้ไป
เออ
เออ
อยู่สี่คนเหรอ
เออ
ใช่
มันไม่ได้
เออ
เออ
ใช่
โอ้โหตีลังกาทั่วเลยงั้นอ่ะ
ไม่แต่ว่า
ก็ confirm แล้วเนาะแม่
อย่าอย่าเพิ่งกว่าจะถึงวันเกิดเราก็ตั้งอีกตั้งสี่ห้าเดือนเนี่ยทุกคนจะอยู่กับทุกคนจะอยู่กับเราถึงวันนั้นหรือเปล่า
เหลือวันเหลือวันเนาะ
เอ้ย
อยู่เดี๋ยวนะมันมีเวลาโปรโมทอยู่มีเวลาบอกบอก เอฟ ซี อยู่ใช่
เวลาจัดโชว์ เวลาเตรียมอืมแต่ว่า
เขาบอกว่าอุ๊ยทุกคนแบบดีหมดเลยอ่ะ
ด้อมบีบีจะอยู่กับเราถึงหรือเปล่า
ด้อมบีบีเหนียวแน่นไหมวัน
ถึงสี
อยู่สิจ้
เนี้ย
เขาเขาอ้อนหน่อยสิ
าจะไปไหนล่ะ
อ๋อโอเคเอาออน เอฟซี
ย้ำอีกทีหนึ่งเดือนไหนนะครับ
เรายังไม่ทะเลาะกันอยู่ว่าเดือนไหน เพราะว่าเบน
ในในห่วง
ตกลง
พฤษภานี่
ของพฤษภามิถุ
วันเกิด
มิถุนา
นา
อ่า
อ่ะต้นเดือนมิถุนาไหมล่ะ เพราะว่าของฉันสิ้นเดือนอยู่แล้วไง ฉันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมก็เลยไปอีกสามวัน
อ่า พฤษภามิถุนาประมาณนี้
ต้นได้ต้นได้เพราะว่า
อ่ะต้นเดือนมิถุนาอยู่กลาง
เราก็เข้าใจเกิดพร้อมกันเนาะ
เพราะว่าสิบสองมิถุนายนวันจริงกับผมไม่อยู่ผมไปออสเตรเลีย
โอ้ ครับ
ไปคอนเสิร์ตก็เลยจัดก่อนพอดีเลยดีพอดีเลย
ได้ครับ
ๆโอเคอ่ะต้นเดือนมิถุนายนนะคะ
อืม
ครับ
ใครจะมาอ่ะใครจะมาคอมเมนต์มาใครจะมาคอมเมนต์เข้ามาเลยใครจะมาบ้างครับ
เออใครจะมาใครจะมาอ่ะขอดูก่อนสปอนเซอร์ขอดูก่อนว่ามี
คอมเมนต์บอกว่า
อืม
นี่มามา
คนจะมาเยอะไหม
จัดเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหมคะ
ปาด
อ้าว
มันเยอะไปนะ
อย่าท้าทาย
มันหลายไปพี่น้องมัน
มาเดี๋ยว
มันจะเหมือนงานวัดนะ
มึงมาเคลียร์สิ
เดี๋ยวจำหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม
อันเดอร์โดมเจ็ดวันเจ็ดคืน
ยูยังจำวันนั้นได้ไหม
เอ
อ่า
โอ้
อ
โอ้คนมาเป็น
บิ๊กตอนนี้จะหมื่นสามแล้ว
เป็นหมื่นแล้วนะ ถ้าคนหมื่นหนึ่งมาฮอเราเต็มไหมเนี่ย
เกินมันได้ห้าพัน
มันได้ห้าพันฮอมันได้
เอาเหรอ
มันได้ห้าพัน
ห้าพัน
งั้นก็ให้มาเฉพาะคนที่จองบัตรใช่ไหม
ใช่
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 ก็ต้องกดบัตรให้ทันต้องซื้อบัตร
ก็คือ walk in ไม่ได้เนาะ
ไม่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเลยถ้าพี่เฟิร์นจัดอะของกินคือแน่น
ไม่ได้ มันต้องกดอ่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราเอาของกินอร่อยอร่อยจากทุกที่มารวมกัน
ครับ
ตบมือครับทุกคนครับโอ้โหต้องยอมเรื่องการอาหารการกิน
ก็คือเป็นงานเลี้ยงด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตมีโชว์ด้วย
ตอนแรกนึกว่าจะแค่จัดงานจองสถานที่เป็น organize แต่เนี่ยพี่เฟิร์นยังมีลายอาหารให้กับทุกคนด้วยครับทุกคนครับ
ครับ เขาบอกว่าทีมงานบัตรพะนะโอ้
ทีมงานวัดไหม
เออ ก็สนุก
ไปไปไป
ได้ค่ะ
แต่กรุณาเจ้าภาพนะคะน้องเบสนะคะกรุณาอย่าเต้นจนลืมฉันกับผู้ใหญ่
ไปไป
นะเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเหรอ
แสดงว่า
เพราะคือถ้าได้เต้นคือไปอย่าง
จอยเกิน
เออ
เดียวเลย ใช่ถ้าได้เต้นนะ
ใช่ แล้วเพลงช้าก็ได้ด้วย
ไม่สนใจใครเลย
นี่คือเรื่องจริง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงอเล็ก
ใช่
ล่าสุดงานผู้ใหญ่บ้าน
จองจองจองอุ้ยคนจองเต็มไปเลยแม่ทำไมดี
อย่าเพิ่งค่ะ เราเพิ่งคุยกันวันนี้
อ่ะปักตะกร้าค่ะแม่
ปัก